สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ channel เราเอ้ยกลับมาเจอกับ channel
piyandpiyaand Zaza 2548เพียงแล้วนะคะ วันนี้ปลื้มปริ่มมาก
แล้ว ก็มาพบกับ channel แขกที่รับเชิญนะคะ ก็คือ on underscore channel นะคะมาจากช่อง underscore channel นะคะ วันนี้ไปร้าน 20 บาทมาค่ะ
มา
ได้ซื้อของมาค่ะแต่
นี่
น้องๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้าง นี่นะคะก็อยู่ในถุงนี้นะคะ เราซื้อมาทั้งหมด 3 อย่างค่ะ ราคา 140 บาท ใช้ตังค์ตัวเองจ่ายนะคะ ไม่ใช่ตังค์ใครเพราะ อะไรบางอย่างนะคะ ไม่บอกค่ะ ก็อย่างแรกที่เราซื้อมานะคะ ก็จะเป็น ที่ติดเล็บแบบนี้นะคะ ที่ติดเล็บแบบนี้นะ
โทรศัพท์มันเหลือกี่บาทตอนเนี้ย
โอ้ยอย่ามาถามพูดในคลิปดิ
จะมายุ่ง
มันไม่ใช่ channel ตัวเองได้พี่มี่
ก็จะพอมี ก็จะเป็นเล็บแบบนี้นะคะ สวยมากคือแบบ แล้วก็จะเป็นแบบ glitter นะคะแล้วก็มียาทาเล็บค่ะ
พี่ออนดูนี่พี่ออนดูนี่
พี่ออนดู เฮ้ยพี่ออนนี่คือกาวติดเหรอทำไมเขาไม่ให้ไอ้นี่มา
พี่ออน ใช่
เดี๋ยวกาวติดอยู่ข้างในปะ
ใช่อยู่ข้างในทำไม
เรามาแกะดูกันเลยค่ะ
พี่ออนดูนี่ก่อน
โอ้เจ็บ
พี่ออนดูนี่ก่อน
ก็เล่นแบบนี้เด็ดมันจะได้ไม่ต้องแตกง่าย
จะบ้าเหรอมันเป่ายาก
อุ้ย ทุกคน นี่คืออะไรวะ ถามหน่อย
เอ้ยอย่าเปิดออกมา
คืออะไรอ่ะ
มันเอาไว้จุ่มลงไป รู้แล้วทำไง
อ๋อ รู้แล้ว ทำอย่างเงี้ย
ใช่จุ่มลงไปในกาวแล้วก็จิ้มนี้มา
อ๋อเป็น นี่นะคะ ก็ทั้งหมดมีประมาณนี้นะคะก็อันนี้เป็นฝาปิดด้วยนะ เพราะมันต้องปิดวะก็นึกว่ากาวแบบบีบหลอดให้ตายเหอะ
ของเราก็เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนพี่รีวกันสีลูก
เราจะได้ติดพร้อมกันไง
ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น เล็บค่ะคือแบบเราชอบสีเนี้ยตอนแรกเราซื้ออีกแบบหนึ่งไปแล้วแล้วพอเราเห็นเขาเอากล่องมาใหม่ก็เลยจัดไปชุดใหญ่กระพริบค่ะ ก็จะเป็น glitter นะคะ
มี12 เล็บ
ให้น้องดูค่ะตาน้องค่ะตาน้องไปเพียงเรียเลยจับ
ของต่อไปเดี๋ยวพี่อ้อนขยับไป
โอ้ย เด้เด้เด้ปะ
พี่อ้อนรีวิวของหมดทุกอย่างยัง
ยัง
ต่อไปของเรานะคะก็จะมีเป็น
คนละอย่างเด้อ
อันที่ไม่อันที่ ไปเขา ก็จะมีเป็นนี้นะคะลูกโป่งน้ำนะเป็นอย่างนี้นะคือแบบอันนี้มันแพงมากค่ะ50 บาทถ้า1แพ็คก็150นะคะ นี่แพ็คละ50 บาทนะคะกำละ50 บาท เสร็จแล้วไปตาพี่อ้อน
เพียงเก็บให้หน่อยดิ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นยังไม่รีวิวของสำคัญค่ะ ก็จะเป็นสลามค่ะสีฟ้าใสนะคะ คือเราซื้อมาเนื้อไม่ดีอ่ะมันแน่นอ่ะ เราจิ้มที่ร้านนะคะ ไม่ตอนแรกมันอยู่ในกล่องเนี้ยเขาไม่ให้จิ้มใช่ไหมก่อนจะซื้อ ต้องซื้อก่อนนะคะเขาจิ้มเยอะๆๆๆเอาเล่นละเล่นละอย่าเล่นสลามไม่ได้ อุ้ยอุ้ยเผ็ดเผ็ดเก๊ๆ
โอ้เป็นไรเนี่ย
นะคะ ก็เดี๋ยวจิ้มกันเลยค่ะ เนื้อแน่นมากทุกคนจะบอก
ไม่มากขนาดนั้น
นั่นแหละ
ก็ยังมีนุ่มๆอยู่เนื้อ
ตอนแรกจับมาก็นึกว่ามันนุ่มไงแต่พอไปมา
เล่นครั้งแรกมันก็
นุ่มๆอ่ะพอเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บแน่นปั๊บเลยนะคะไปอย่างต่อไปของน้องกันเลยค่ะ ไปเลยพี่อัง
เดี๋ยวใส่ให้พี่ออนก่อน
จัดไปช่วยแดดพักพิบ พี่อังซื้อมา2 อันเลยเหรอ
ทำไมหรอ
โอ้ทำไมซื้อมา2 อันทำไมไม่ซื้อมาอันเดียว
อุ้ย ใส่ไม่ได้เนาะอันต่อไปก็จะเป็น อย่างต่อไปของเรานะคะก็จะ อย่างต่อไปของเราก็จะเป็น
หมอดูอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อู้ กัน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 อู้
นี่นะคะเล็บเหมือนของพี่เราเลยนะแบบโอ้โหมันสวยมากนะคะเราขอไม่แกะนะคะมันเก็บยาก
หยุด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  ราคา20 บาทค่ะ
ใช่ราคา 20 บาท
หยุดหยุด ตีเด้ตีเด้ บอกแมวเป้ามากัดเด้
อย่างต่อไป หนูมีพี่รีวิวครบ3อย่างยัง
อย่าหยุดเพลงเพลงขาอย่าให้น้องเล่นดิ แป๊บนะ
อ่ะ
ค่ะก็มารีวิวต่อนะคะหน้าใสคืนแล้วค่ะ
น้องกลัว
อุ้ยแก อย่างสุดท้ายที่ซื้อมา100 บาทนะคะก็จะเป็น โคมไฟค่ะ
น่ารักมาก
อุ้ย
โอ้
เจอไม่หลังพี่ยัง
นี่นะคะเป็นหน้าอย่างนี้นะคะเป็น
ปิดไว้
คล้ายๆแกะนะคะ
เปิดให้น้องหรอกนะ
คล้ายๆแกะมีเขา
ไม่ต้องเปิดให้น้องอย่างนั้นหรอก
แกะมีเขานะคะ
ปิดไว้พี่ดอกนี้
ใช่ค่ะ ตรงนี้เหลืองๆอ่ะ
บอกแม่ออกแน่
นะคะ เหมือนแกะเป็นแพะซูไม่เหมือนหรอก <laughs> ก็เดี๋ยวก็จะมี ราคา100 บาทค่ะเดี๋ยวมาเปิดกันเลยนะคะ คลิปนี้มีคนบ้านะคะ <laughs> ก็ตั้งหลายคนแหละ
เออสนุกดีขอบคุณมาก
กลับไว้พี่อ๋อต้องใช้แท็กซี่ใช้นะ
ไม่เป็นไรเลย แกะได้แล้วดอดอดอ อุ้ยคือแบบดีอะแกเดี๋ยวเราจะตั้งอย่างนี้นะคะ
น่ารักมาก
แล้วเราก็จะเอาไฟมาค่ะอย่างนี้นะคะ
ต้องชาร์จก่อน
อุ้ยทำไมมันแบบโยกได้ง่ายขนาดเนี้ย
ไหนขอลองเรื่องอ่ะ
อุ้ยอะไรมันหัก อุ้ยแล้วดูตรงนี้เหมือนใช้แล้วอะ อุ้ยทำไมร้าน20 บาทเหมือนใช้แล้วอะ ทอมมี่ทำไมเหมือนเขาใช้จังเลยอะ
เออ นี่ตรงนี้ดู
นะคะก็ ที่ชาร์จนะคะก็คือเราต้องทำตรงนี้นะคะไปเลื่อนอย่างนี้ค่ะก็จะมีตรงนี้ก็ชาร์จเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็อาจจะทำอย่างนี้นะคะก็อย่างนี้มาก็
โอ้ยเล่นดี
ไม่ได้ต้องชาร์จก่อน
มันเปิดไม่ติด
ตาน้องรีวิวค่ะ
ต่อไปอันที่ perfect ที่สุดก็จะเป็น
อะไร
เล็บยิปซีนะคะ
เพียงรีวิวอันนี้อันแรกเหรอ
อันนี้อันแรก อันนี้อันสอง อันนี้อันสาม
เดี๋ยวเราจะมาติดเล็บให้ดูด้วยนะคะ
เล็บยิปซีนะคะ
เราจะมาติดเล็บให้ดู
เดี๋ยวเราไปติดกันเลยติ๊งๆเราติ
เพียงติดก่อน เดี๋ยวพี่เก็บของก่อน
ดอันที่เป็นแฝดกันไหม
ไหน เหมือนกันเหรอ ดูดิ
เหมือนไหม ดูเหมือนไหมคะ
เออติดเพียงติดอันเดียวให้
เอา จะเยอะ
อันนึงให้พร้อม อันนึงให้ไอพร้อม
ไม่ เราก็
เราจะขายให้น้องอยู่นะคะ15 บาทค่ะ
เรา10 บาทไม่ใช่
15พี่เปลี่ยนเป็น15แล้วไง
อ๋อ เราก็จะติด ถึงตรงนี้นะคะเพราะว่ามันมี12อันนะคะเราก็ติดถึงสีฟ้าตรงนี้นะนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เรามาติดกันเลยเพื่อนติดถึงอันสีฟ้าได้หรอ
เริ่มติดกันแล้วค่ะ ไหน สีฟ้ามา
เนี่ยมันมี12เล็บ
ทำไมต้องให้มา12เล็บ yes
เขาให้มาเผื่อไงแบบมันดีนะคะโรงงาน
เผื่อ เล็บงอกเผื่อเล็บงอกมาเผื่อเล็บงอกมานะคะก็
อุ้ย
glitter หลุด
คีเธอหลุดนี่เค
ก็เดี๋ยวมาเริ่ม
โอเคติดกันเลย
นิ้วโป้งพี่มันเหมาะกับสีฟ้าว่ะนิ้วโป้งพี่ ของเรานะคะ มันเหมาะกับสีฟ้า
เสร็จแล้วก็มาติดเลย เราติดเริ่มจาก
ของเพียงอันแรกเลย
หนูจะติดเริ่มจากนิ้วก้อย
เหรอ
หนูชอบติดเริ่มจากนิ้วก้อย
พี่ชอบ
เพียงแค่จอบแนมซ่อม
นี่นะคะเราก็เหมาะกับสีฟ้านะคะ 1 2
มึง พี่ออนหนูเคยเอาไม้เนี่ย จุ่มลงไปในเนี้ยแล้วก็ทิ้งไว้2 วันแล้วก็คนพอมาวันที่2คนมันก็กลายเป็นสลามเลย มันแข็งๆแล้วทีนี้พอเอาออกมามันก็ยืด
เฮ้ยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเราก็จะมาติดนิ้วก้อยก่อนเลยนะคะ
อย่าไปยุ่งกับเพลงเพลงมีแก่ อย่าไปยุ่งกับเพลงนะเพลงมีแก่
เพียงจอบแนม
นี่นะคะก็จะเป็นที่ไอ้นี่นะคะแล้วก็จะเป็น
เล็บหาย
glitter ไว้ติดนะคะ
เฮ้ย
อะไรเล็บหาย หายไปไหนลูก เราก็จะเปิด glitter กันเลยนะคะเดี๋ยว
เปิดพี่ออนพูดเปิด
ครูที่จิ้มเราทำไมมันเป็นอย่างนี้วะมันไม่แหลมมาก เนาะเพียงแหลมไหมเพียงเปิดดิ
นี่ไง
อะไร
ด้านนี้ก็ได้
จิ้มทางไหนวะ เขาจิ้มทางไหนกันอ่ะ เพียงไปดูของเพียงนี่เขาจิ้มทางไหน
โอ้
เขาก็จิ้มทางนี้ตัวไม่งั้นเขาจะมีฝาให้ทำไม
ช่างมันเถอะแม่ออมดูได้มาแล้วสนุก ได้อันนี้มาด้วยกำละ50คุณนะ
อ้อนได้โคมไฟมา100 บาทเอาไว้อันนี้เอาไว้อ่านหนังสือ แล้วก็ทำคลิป
ต่อไปนะคะเราก็จะมาติดนิ้วนาง
มามา
พี่ไม่ติด glitter เพราะมันมีลายเล็บมาให้แล้วพี่ไม่ติด glitter ด้วย
หนูติดตรงที่มันว่างๆแต่ไม่รู้ว่าจะติดไหม พุทโธธัมโมสังโฆเคยฟังแล้วชอบฟังพอดี
สวยเอ้า
ทาเล็บธรรมดาอย่างนี้ก็สวยแล้วนะ
ขัด
ขอตัวไปติดกันนะคะ
นี่นะคะเสร็จแล้วนี่
เรายังติดอยู่เลย
สวยไหม เรายังไม่ติดลายยิปซีนะคะ
ยิปซีนอะไรยิปซีน
หัวใจยิปซีไง
อย่างนี้เขาเรียกยิปซีเหรอ
มันเหมือนยิปซีอ่ะ
แต่มันก็ไม่ได้ว่ายิปซีนะคะลูก
ตรงเนี้ยดูดิ
ค่ะเดี๋ยวเราไปรอของพี่กันนะคะ โอเคเสร็จแล้ว นี่นะคะก็จะเป็นเล็บที่ติดนะคะก็จะมีนิ้วโป้งด้วยนะคะก็วันนี้เวลานะคะบ๊ายบาย